เจริญธรรมสำนึกดีครับ ขอต้อนรับสู่ข่าวสวนธรรมรายสัปดาห์ รายงานจากมูลนิธิธรรมะร่วมใจ วัดป่าสวนธรรมร่วมใจ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ครับเริ่มที่ข่าวแรกที่การดำเนินการก่อสร้างโรงปุ๋ยแสนกระสอบ ตามดำริของพ่อครูพ่อท่านโพธิรักษ์ที่มองว่าโรงปุ๋ยที่บ้านราชไม่สามารถที่จะเก็บปุ๋ยไว้ได้ในจำนวนมาก
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรรอคันใหม่
เพราะอาจเสี่ยงต่อน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก และกำลังผลิตปุ๋ยที่มากขึ้น จึงมองว่าสถานที่ที่วัดป่าสวนธรรมร่วมใจเป็นทำเลที่เหมาะสม และทางมูลนิธิธรรมะร่วมใจยังมีองค์กรเครือข่ายข้าวคุณค่าชาวนาคุณธรรม ที่มีชาวนาคุณธรรมได้ใช้ปุ๋ยตางอกงามเป็นจำนวนมาก อีกทั้งโรงปุ๋ยของทางมูลนิธิธรรมะร่วมใจ วัดป่าสวนธรรมร่วมใจไม่มีพื้นที่เพียงพอต่อการเก็บปุ๋ยที่จะมีจำนวนมากต่อความต้องการได้ ดังนั้นจึงได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นในพื้นที่ประมาณสองไร่เศษ ขณะนี้ขั้นตอนการปรับถมพื้นที่เสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งจะรอดินที่ถมให้มีความแน่นพอเหมาะ แล้วจะได้ดำเนินการก่อสร้างในขั้นต่อไป ส่วนความคืบหน้าของการดำเนินการก่อสร้างโรงปุ๋ยแสนกระสอบ เราจะรายงานความคืบหน้าต่อไปนะครับ มาถึงข่าวที่สองนะครับ เป็นการดำเนินการก่อสร้างโรงอบสมุนไพรที่ค่ายสุขภาพล้างพิษ ของเอ่อหน่วยงานกองบุญหนุนเกื้อมูลนิธิธรรมะร่วมใจ โดยการก่อสร้างนี้เป็นการร่วมมือโดยจิตศรัทธาของผู้ที่เคยเข้าค่ายสุขภาพ
พี่น้องครับที่กำลังก่อสร้างนี่ก็สืบเนื่องจาก ค่ายสุขภาพล้างพิษออกจากกายและจิต คือในการจัดค่ายเราก็จัดมาหลายครั้ง ผู้ที่มาเข้าค่ายนี่ต่างก็เห็น เห็นผลจากการปฏิบัติ ในการอยู่ค่ายสุขภาพล้างพิษ พอเห็นผลแล้วตัวเองดีขึ้น พอตัวเองดีขึ้นก็รู้สึกว่าอยากให้ค่ายนี้มีอะไรที่ครบถ้วน ก็มีจิตอาสาว่า ถ้าเราทำค่ายนี้ให้มีให้มี อ่า มีส่วนประกอบในการที่จะประกอบส่วนให้ค่ายสุขภาพสมบูรณ์แบบ ก็เลยมีจิตอาสาว่าจะทำ ห้องอบ ห้องอบ ถอนพิษห้องอบล้างพิษ เป็นการอบซาวน่าภาษาสมัยใหม่เขาเรียกห้องอบซาวน่า นะครับทีนี้ก็เป็นอบสมุนไพรซึ่ง ทาง ทีมของพอช บ้านมั่นคงนะครับซึ่งคุณคุณเล็กเรียกกันคุณเล็กคุณเล็กชื่อจริงคุณสมภพเนี่ยนะ ซึ่งเป็นคล้ายๆกับ คนทำงานและขับเคลื่อนเครือข่าย บ้านมั่นคงอยู่ในพอชสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ก็มีความคิดว่า จะชวนพี่น้อง ที่ รู้เรื่องนี้และมีประสบการณ์เรื่องนี้มาช่วยกันทำมาช่วยกันสร้าง ทุกคนที่มาช่วยกันทำช่วยกันสร้างก็มาด้วยหัวใจที่เสียสละมาทำงานฟรีมาเป็นอาสาสมัคร
และในขณะนี้การดำเนินการก่อสร้างได้มาใกล้เสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ได้ทันการกับค่ายสุขภาพครั้งต่อไปในเดือนกุมภาพันธ์นี้ และ ครับมาที่ข่าวสุดท้าย การประชุมประจำปีของสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย หรือ สกอท ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่วัดป่าสวนธรรมร่วมใจ โดยมีเครือข่ายของสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย จากจังหวัดต่างๆ มาร่วมประชุมกันอย่างครบถ้วน
มันเจ็บปวดค่ะ
เกษตรอินทรีย์เนี่ย จริงๆความน่าเชื่อถือของเกษตรอินทรีย์ไม่ได้อยู่ที่การรับรองมาตรฐานของ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่มันอยู่ที่คนทำ เพราะต้นแบบของคนทำเกษตรอินทรีย์จริงๆนี่ชาวอโศกเขาทำมาแล้ว ซึ่งเขาไม่ได้เน้นที่ผลผลิตแต่เขาเน้นที่ตัวคนผลิต คนผลิตต้องมีคุณธรรมวันนี้เป็นการประชุมสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยเป็นการประชุมใหญ่ สมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยเกิดขึ้นมาจากการที่ พวกเราชาวนาที่ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยรวมตัวกัน เพื่อเอาข้าวถวายในหลวง ทำมาแล้ว สี่ห้า ปีแล้ว วันนี้มีการประชุมเพื่อที่จะ เลือกตั้งคณะกรรมการใหม่เพราะว่าครบวาระ เราจะทำเกษตรอินทรีย์ถวายท่านทุกปีทุกปี เพราะเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นทางออกทางรอดของเกษตรกรประเทศไทย แต่ต่อไป แนวคิด สมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ก็ต้องการขยายคนทำเกษตรอินทรีย์ร่วมกับ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อที่จะเดินหน้าให้เกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นที่พึ่งของเกษตรกรไทยในโอกาสต่อไป
และทางสมาพันธ์ยังได้มีการมอบเข็มที่ระลึก ให้แก่สมาชิกที่ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์อีกด้วย
นายณัฐพันธ์มีสัตย์ นายทองใส ประถม นายสมจิตสมปาน
พบกันใหม่นะครับในรายการสวนธรรมรายสัปดาห์เจริญธรรมสำนึกดีครับ